สอนวาดการ์ตูนซันจิจากเรื่อง วันพีซ by Yukimisa ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากการร่างค่ะ วาดรูปหน้าขึ้นมาคร่าวๆก่อน และใบหู จากนั้นก็จะเป็นทรงผมนะคะ เขาจะมีผมปิดตาไปข้างหนึ่งประมาณนี้ ทรงผม โดยรวมค่ะ แล้วก็คอ ต้นคอจะใหญ่ๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นผู้ชาย คิ้วเขาจะม้วนๆเข้ามาหน่อย แล้วก็ตาค่ะ โอเค แล้วก็จมูกค่ะ ปากจะให้เป็นซันจิที่คาบบุหรี่นะคะ เป็น character ของเขาอยู่แล้ว คางอาจจะดูสั้นนะคะ เราเพิ่มความยาวนิดนึงให้หน้าดูสมส่วนหน่อยเนาะ แต่ไม่ยาวมากนะคะ หน้าเขาไม่ได้แหลมมาก โอเค แล้วก็มีเคราประมาณนี้ค่ะ ใส่หนวดนิดๆ ผมจะปกลงมาเลยนะคะ ทรงผมข้างๆอาจจะผมเยอะกว่านี้นิดนึงประมาณนี้ค่ะ อ่า แล้วก็จะมีเงาตรงใต้ลำคอ แล้วก็จะเป็นเสื้อนะคะ เสื้อเชิ้ต คร่าวๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นตัวแจ็คเก็ตข้างนอก แบบนี้ค่ะ มีเหมือนสร้อย เหมือนสร้อยประคำ แล้วก็ไหล่ จากนั้นก็ควันบุหรี่จะออกไปประมาณนี้นะคะ ใช่แล้ว จากนั้นตัดเส้นด้วยปากกาดำหรือปากกาหมึกซึมที่เราเตรียมไว้นะคะ จัดการทรงผมก่อนเลย ใบหู รูปหน้านะคะ หนวด อ่ะ เครา คิ้ว เปลือกตาแล้วก็ตา แบบนี้นะคะ จมูก อ่า ส่วนที่เป็นตัวที่เป็นบุหรี่อะค่ะ ที่เขาคาบอยู่ ปาก อ่า แล้วก็ไหล่หนวด จากนั้นลำคอ ขีดมาส่วนที่จะใส่เสื้อ เงาที่ใต้ลำคอ จะมีเส้นนิดนึง โอเค เสื้อเชิ้ตข้างใน ส่วนผมที่เหลือ แต่งทรงผมเป็นประมาณนี้นะคะ ข้างนี้จะเยอะหน่อยเพราะว่าผมจะปิดตาข้างนี้ จากนั้นวาดแจ็คเก็ตมาก่อนนะคะ ตัวขน fur fur ที่แจ็คเก็ต สร้อยประคำ ช่วงที่เป็นควันค่ะ น้องๆหนูๆ อาจจะไม่ต้องทำตามนะคะ การสูบบุหรี่ไม่ใช่เรื่องที่ดีค่ะ โอเค ลบทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นตกแต่งรายละเอียดถมดำนิดหน่อยตรงบริเวณเสื้อแจ็คเก็ตนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ใครที่อยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไรนั้น คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ